แน่แต่ก่อนนี้ต้องได้จึงจะสุข ถ้าให้คือเสียเป็นทุกข์ ตอนนี้การให้กลายเป็นความสุขไปแล้วเป็นเรื่องธรรมชาติ เหมือนอย่างพ่อแม่นี่แหละพ่อแม่นี่เป็นตัวอย่างเพราะพ่อแม่นี่รักลูกต้องการให้ลูกเป็นสุข พอมีความต้องการให้ลูกเป็นสุขความต้องการนั้นต้องได้รับการสนอง ก็หาทางทำให้ลูกเป็นสุขก็ให้แก่ลูกพอให้แก่ลูก ตัวเองก็เป็นสุขใช่ไหมเพราะฉะนั้นพ่อแม่ให้กับลูกก็เป็นสุขเพราะมีไอ้ตัวความต้องการที่เรียกว่าความรักอันนี้เอง นี้ถ้าเราสร้างความรู้สึกนี้ได้ต่อเพื่อนมนุษย์มันก็ได้ความสุขจากการให้ขึ้นมา เพราะนั้นมนุษย์ก็เลยมีช่องทางได้ความสุขอย่างที่สองคือความสุขจากการให้ แต่ก่อนนี้มีความสุขจากการได้การเอาอย่างเดียวตอนนี้มีความสุขจากการให้ด้วย ความสุขจากการได้การเอานั้น มีความสุขอยู่เฉพาะเวลาเสพได้นิดนิดเดียว นอกนั้นอยู่ด้วยความหวั่นหวาดระแวงความทุรนทุราย การที่ต้องหวังรอรอความสุข แต่ทีนี้พอสุขจากการให้เนี่ยเป็นความสุขประเภทที่อิ่มเอิบกว้างขวางประณีตยาวนานพอให้ไปแล้วนี่มันไม่สุขเฉพาะเวลานั้นนะอย่างพ่อแม่ให้กับลูกเนี่ยเห็นลูกมีความสุขเนี่ยพ่อแม่สุขสบายไปทั้งวันเลยใช่ไหม ฉะนั้นความสุขจากการให้นี่ประณีตลึกซึ้งยาวนานอิ่มเอิบกว้างขวาง เบิกบานใจโล่งใจโปร่งใจไม่คับแคบนะ นั้นคนมีความสุขได้จากการให้เพราะนั้นท่านจึงให้ฝึกในวิถีของพุทธศาสนิกชนนั้นทานจะมาเป็นอันดับหนึ่งจนกระทั่งเป็นวิถีชีวิตของเราเลยว่าวันวันหนึ่งนั่นเราจะไปเอาแต่ได้อย่างเดียวนะต้องมีการให้ด้วย แล้วเราฝึกใจถูกทางเราให้โดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทน ให้การที่จะมีเมตตาธรรมมันก็เกิดขึ้นมาเองเราก็มีความสุขจาก การให้การให้กลายเป็นความสุขเพราะว่ามีเมตตาความรักนี่เองเพราะนั้นตกลงว่า มนุษย์ เกิดความรักเกิดคุณธรรมขึ้นในใจแล้วก็สามารถพลิก ผันเปลี่ยนการให้ที่เคยเป็นทุกข์ที่เป็นการสูญเสียให้กลายเป็นความสุขไปได้ คุณธรรมอื่นก็เหมือนกันอย่างศรัทธาเรามีความเชื่อในอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเชื่อในหลักพระศาสนาเชื่อในพระรัตนตรัยเชื่อในพุทธศาสนาว่าพระธรรมคำสอนเป็นสิ่งที่ดีถ้าพระศาสนาเจริญงอกงามไปมนุษย์จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเราปรารถนาในสิ่งดีงามเราก็เลยอยากจะบำรุงพระศาสนาเราให้แก่พระศาสนาเราให้แล้วก็มีความสุขใช่ไหม ฉะนั้นด้วยการที่สร้างภายในให้มีคุณธรรมขึ้นมา ก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมที่เคยเป็นทุกข์ให้กลายเป็นความสุขได้และเกิดช่องทางใหม่ในการมีความสุขเพราะฉะนั้นตกลงว่านี้เป็นตัวอย่างของการพัฒนาความสุขเป็นวิธีที่สองแล้วนะเลยมาคือว่าความสุขจากการให้นะมาแล้วนะ อ้าว พอมีความสุขจากการให้คราวนี้มันกลายไปว่าผลดีไม่ใช่เกิดกับชีวิตของตัวเองเท่านั้นตัวเองก็ มีความสุขเพิ่มขึ้นทีนี้ผลดีเกิดกับสังคมแล้วกลายไปว่า กลายเป็นการเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันการให้ก็ ความสุขของเราก็กลายเป็นผลดีกับสังคมไปด้วยตอนนี้มนุษย์ สุขด้วยกันแหละแต่ก่อนนี้สุขแบบแย่งกัน ความสุขจากการได้การเอานั้นเป็นความสุขแบบแย่งกันแย่งชิงฝ่ายหนึ่งสุขอีกฝ่ายหนึ่งทุกข์ถ้าฉันได้คุณเสียหรือคุณอด ถ้าเขาได้เราก็อดเราก็เสียใช่ไหมเพราะนั้นเขาสุขเราทุกข์เราสุขเขาทุกข์ ก็เป็นฝ่ายเดียวและเบียดเบียนในทางสังคมทีนี้พอมีความสุขจากการให้เท่านั้นแหละมันเปลี่ยนสุขด้วยกันเลย แล้วแถมความสุขของเราเนี่ยขึ้นต่อความสุขของเขาต้องทำให้เขาสุขเราจึงจะสุขใช่ไหม อันนี้สุขด้วยกันก็เป็นความสุขแบบประสานกลมกลืนไม่แย่งชิง แล้วก็ทำให้สังคมอยู่ร่มเย็น เอาละทีนี้มันมาช่วยสังคมสองอย่างคือหนึ่งตัวเองก็ให้แล้วมีความสุขก็ให้ด้วยได้ สองตัวเองได้รักษาอิสรภาพในการมีความสุขไว้ อิสรภาพที่ว่าเมื่อกี้ไง บอกว่าให้ความสุขไม่ขึ้นต่อวัตถุเกินไปใช่ไหมเราฝึกกระทั่งว่ารักษาศีลอุโบสถกระทั่งว่ามีก็ดีไม่มีก็ได้ ตอนนี้เรามีความสุขได้ง่ายนี่ เราเก่งในการหาวัตถุสิ่งเสพมากมายหามาเยอะแยะ ต่อมาวัตถุเหล่านั้นเกินจำเป็นที่จะทำให้เรามีความสุขเพราะเราเป็นคนสุขง่ายนี่ใช่ไหม วัตถุเหล่านั้นหามาเยอะแยะเก่งในการหามันเกินจำเป็นจะทำให้ตัวมีความสุข มันก็เลยพร้อมที่จะเอาไปให้กับคนอื่น และยังแถมมาพัฒนาความสุขจากการให้ด้วยมันก็เลยสบายมีความสุขจากการให้ เลยพร้อมที่จะให้สังคมก็ยิ่ง มีความสุขสบายประสานกลมกลืนกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันไปได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นความสุขของคนเดียวก็กลายเป็นความสุขของสังคมไปด้วย การพัฒนามนุษย์ที่ถูกต้องเนี่ยเพียงแค่สองข้อสองขั้นนี่ก็เห็นได้ชัดแล้วว่า มันเป็นสิ่งที่เกื้อกูลกันน่ะการพัฒนามนุษย์ไม่ใช่ว่าทำให้คนหนึ่งสุขแล้วสังคมจะต้องทุกข์นะ ได้มากเราไปนึกว่าเออถ้าทำให้คนหนึ่งสุขแล้ว คนอื่นหรือสังคมจะต้องทุกข์เดือดร้อนมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกถ้าพัฒนาเป็นพัฒนาถูกแล้วมันยิ่งสุขด้วยกันความสุขยิ่งมีมากขึ้นในเมื่อคนยิ่งกลายเป็นมาเกื้อกูลกันสังคมก็ยิ่งดีบุคคลก็ยิ่งดีสังคมก็ยิ่งดียิ่งขึ้น เนี่ยอันนี้ก็สองแล้วนะเลยพอทีนี้ต่อไปประเภทที่สาม ต่อไปความสุขประเภทที่สามอะไร อันนี้ไม่ใช่เรื่องยากธรรมดาในพระพุทธศาสนาสอนเรื่องธรรมชาติ ทุกอย่างที่พระพุทธศาสนาสอนนี่เป็นเรื่องธรรมชาติหมดเอามาจากความจริงในชีวิตของคนทีนี้ธรรมชาติของคนเป็นอย่างไร ความสุขประเภทที่สามนั้นคือความสุขที่เกิดจากการดำเนินชีวิตถูกต้องตามความจริงของธรรมชาติ ไม่แปลกแยกจากธรรมชาติ การแปลกแยกจากธรรมชาตินั้นมีลักษณะอย่างหนึ่งคือการหลงสมมติ คำคนไทยเก่าๆเราพูดว่าหลงสมมติหลงสมมติเป็นอย่างไรนะ อ้าววันนี้เรามาพูดกันนิดหนึ่งดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาติและความสุขจะมีมา แต่เราไม่มีเวลาพูดมากอาตมาก็จะพูดให้เห็นว่าชีวิตที่สอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาติยกตัวอย่างมาสักสองสามตัวอย่างตัวอย่างที่หนึ่งก็คือว่า เราทำอะไรสิ่งนั้นมันก็เป็นเหตุให้เกิดผลใช่ไหมมันเป็นธรรมดาธรรมชาติ ทำอะไรก็เป็นเหตุให้เกิดผล แล้วเมื่อทำอะไรที่เป็นเหตุให้เกิดผลถ้าให้ถูกต้องสอดคล้องกับความจริงของธรรมชาติก็ต้องการผลที่เกิดจากการกระทำนั้นจริงๆใช่ไหม อ้าวเป็นยังไงล่ะ เราทำอะไรเราต้องการผลที่เป็นไปจริงตามธรรมชาติจากเหตุนั้น ยกตัวอย่างมนุษย์ทำงานในสังคมปัจจุบัน เวลานี้ต้องการผลที่ตรงตามการกระทำที่เป็นเหตุจริงหรือเปล่านะ ถ้าหากว่าคนทำสวน ทำสวนด้วยใจปรารถนาความเจริญงอกงามของต้นไม้ให้สวนเจริญงอกงามนะ ถ้าว่าคนกวาดถนนกวาดถนนด้วยความต้องการผลที่แท้จริงของตัวงานที่เป็นเหตุคือต้องการความสะอาดของถนนนะ ถ้าว่าครูสอนนักเรียนด้วยความรักนักเรียนและความรักนักเรียนนี่ไม่ใช่หมายความรักเฉพาะนะ สอนนักเรียนด้วยความรักอยากจะให้ชีวิตนักเรียนเป็นชีวิตที่ดีงามมีความสุขนะนะสอนให้เด็กเป็นคนดีมีความสุขนะสอนด้วยใจรักอันนั้นต้องการผลการสอนเป็นเหตุ เด็กดีเป็นผลชีวิตเขามีความสุขเป็นผล แพทย์รักษาคนไข้คือทำการรักษาที่เป็นเหตุ ด้วยใจมุ่งหมายผลที่ตรงตามเหตุคือต้องการให้คนไข้หายโรคอยากให้คนไข้มีสุขภาพดี ถ้าอย่างนี้นะนี่เรียกว่าดำเนินชีวิตสอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาตินะ คนทำสวนนั้นจะทำด้วยใจสบายมีความสุข คนกวาดถนนจะมีความสุขในการกวาดถนนกวาดแกลกหนึ่งสะอาดเพิ่มขึ้น ได้เสวยผลของความ สะอาดได้เสวยผลของการกระทำงานของตนเองทันที นะ แต่ว่า ถ้าเรา ทำไม่ตรงตามความเป็นจริงของธรรมชาติคืออย่างไร คนทำสวนไม่ได้ต้องการความเจริญงอกงามของต้นไม้ไม่ต้องการเรื่องสวนหรอกต้องการเพียงเงินเดือนใช่ไหม การทำสวนเป็นเหตุนะในความหมายของเขานี่คืออะไร การทำสวนเป็นเหตุการได้เงินเดือน ห้าพัน บาทเป็นผลนะ หรือคนกวาดถนนการกวาดถนนเป็นเหตุการได้เงิน สามพัน บาทเป็นผลนะ ครูสอนนักเรียนก็การสอนเป็นเหตุได้เงินเดือนหมื่นบาทเป็นผลทั้งหมดกันนะหรือเป็นแพทย์ก็ การรักษาคนไข้เป็นเหตุการได้ค่าตอบแทนเท่านั้นเท่านี้เป็นผลนะ ถ้าใจของเราเนี่ยอยู่กับผลแบบที่ว่าได้ค่าตอบแทนอันนี้ท่านเรียกว่าหลงสมมติแหละ หลงสมมติยังไงไม่ได้มีความจริงในธรรมชาติอยู่ในอันนี้เลยใช่ไหม การทำสวนเป็นเหตุได้เงิน ห้าพัน บาทเป็นผลนี่เป็นกฎ แต่ไม่ใช่กฎธรรมชาติเป็นกฎมนุษย์ <laughs> กฎมนุษย์ กฎมนุษย์นั้น อยู่ด้วยสมมติท่านจึงเรียกว่ากฎสมมติ ทำไมจึงเรียกว่ากฎสมมติสมมติว่าแปลว่าการยอมรับร่วมกันหรือข้อตกลงร่วมกัน สมมติมติแปลว่าการยอมรับสั่งร่วมกันสมมติการยอมรับร่วมกัน กฎของมนุษย์นั้นตั้งอยู่ได้ด้วยการยอมรับร่วมกัน หรือสมมติถ้าสมมติหรือการยอมรับไม่มีกฎนั้นไม่เป็นกฎเชื่อไหม คุณทำสวนหนึ่งเดือน คุณได้เงินเดือนห้าพันบาทการทำสวนเป็นเหตุการได้เงินเดือนห้าพันบาทเป็นผลเอ๊ะจริงนี่ นะการได้เงินเดือนห้าพันบาทเป็นผลของการทำสวนหนึ่งเดือนจริงๆเป็นกฎนะ แต่จริงแท้ไหมมีในธรรมชาติหรือเปล่า ไม่มีเพราะนั้นเรียกว่ากฎโดยสมมติ หมายความว่า มันเป็นจริงด้วยการยอมรับร่วมกันนะ ถ้ายอมรับเป็นจริงนะ นะยอมรับก็ทำสวนหนึ่งเดือนเป็นเหตุก็ได้เงินเดือนห้าพันบาทเป็นผลก็ยอมรับร่วมกันนะฝ่ายฝ่ายทำก็กับฝ่ายให้เงินก็ตกลงกันแล้วก็ยอมรับในอันนี้การสมมติก็คือการยอมรับร่วมกัน แต่ถ้าสมมติคือการยอมรับร่วมกันหายไปปั๊บ กฎนี้ละลายทันทีใช่ไหม การยอมรับที่เรียกว่าสมมติไม่มีปั๊บนี่ทำสวนเป็นเหตุเงินเดือนห้าพันไม่มาใช่ไหมอีกฝ่ายไม่ยอมรับเนี่ยอาจจะได้เงินเดือนห้าพันบาทโดยไม่ต้องทำสวนก็ได้ใช่ไหม เพราะนั้นกฎนี้จริง แต่ถ้าเรียกว่าจริงโดยสมมติ โดยสมมติคือการยอมรับร่วมกันเพราะนั้นกฎมนุษย์ทั้งหลายเป็นกฎสมมติหมด ตรงข้ามกับกฎธรรมชาติคือเป็นจริงตามเหตุผล ในกระบวนการของเหตุปัจจัย แท้ๆฉะนั้นเหตุผลที่แท้จริงที่เป็นกฎธรรมชาติในการทำสวนคืออะไร การทำสวนเป็นเหตุความเจริญงอกงามของต้นไม้เป็นผลใช่ไหม แล้วที่เราตั้งกฎสมมตินี่ผลที่แท้ที่เราต้องการคืออะไร บนฐานของกฎสมมตินั้นต้องมีความจริงของธรรมชาติซ้อนอยู่ ถ้าไม่มีความจริงในธรรมชาติเราไม่รู้จะวางกฎหรือทำไมให้คนมาทำสวนเพื่ออะไรเพื่อได้เงินเดือนหรือเรื่องอะไรใช่ไหม สิ่งที่ต้องการแท้คืออะไรคือต้องการความเจริญงอกงามของต้นไม้ใช่ไหม อันนั้นเป็นกฎธรรมชาติแล้วมีเหตุมีผลในตัวแล้วใครปฏิเสธไม่ได้ เพราะนั้น เบื้องหลังกฎสมมติของมนุษย์ว่าการทำสวนเป็นเหตุการได้เงินเดือน ห้าพัน บาทเป็นผลนั้น มีความจริงในกฎธรรมชาติซ้อนอยู่คือการทำสวนเป็นเหตุความเจริญงอกงามของต้นไม้เป็นผลแล้วอันนั้นแหละเป็นตัวจริงที่ต้องการ เป็นความจริงที่รองรับกฎสมมติของมนุษย์ซึ่งถ้าไม่มีความจริงอันนั้นอยู่กฎสมมติของมนุษย์ไม่มีความหมายจริงไหม ทีนี้ถ้ามนุษย์ วางกฎสมมติด้วยความรู้เท่าทันว่าที่เรามาตกลงกัน ทำสวนหนึ่งเดือนได้เงินเดือน ห้าพัน บาทเนี่ยนะเป็นข้อตกลงตามสมมติเราเพื่อให้ชีวิตมนุษย์อยู่กันได้ แต่สิ่งที่เราต้องการที่แท้นั้นก็คือการต้องการให้สวนต้นไม้เจริญงอกงามเพราะนั้นเราจะต้องการตัวนี้ด้วย เพราะนั้นถ้าเราจะทำสวนเราต้องการเราต้องมีความต้องการให้ต้นไม้เจริญงอกงาม ถ้าเราต้องการผลที่ตรงเหตุปั๊บนี่คือเราไม่แปลกแยกจากธรรมชาติ ถ้าเราต้องการเพียงทำสวนแล้วได้เงินเดือน ห้าพัน บาทไม่เคยนึกถึงเรื่องต้นไม้เจริญงอกงามแสดงว่าเราหลงสมมติแล้วเราติดอยู่แค่สมมติเท่านั้นเรามองไม่ถึงความจริงของธรรมชาติ แปลกแยกจากโลกของธรรมชาติมนุษย์แปลกแยกจากธรรมชาติเมื่อไรเกิดความวิปริตแปรปรวนขึ้นทั้งในจิตใจชีวิตและสังคมทันทีเลย ลองนึกดูแค่นี้ก็วิปริตแล้วใช่ไหม พอมนุษย์เข้าไปถึงความจริงของกฎธรรมชาติที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย ชีวิตวิปริตแหละสังคมวิปริตแหละ ถ้าคนทำสวนยังต้องการผลที่ตรงตามเหตุ คือต้องการความเจริญงอกงามของต้นไม้ เขาก็จะทำสวนด้วยความเต็มใจยินดี และไม่ต้องมีคนคุมเลย ใช่ไหมเขาอยากทำเขาจะพยายามหาทางให้ต้นไม้เจริญงอกงาม แล้วเขาทำด้วยความสุขด้วยนะเพราะว่าความเจริญงอกงามของต้นไม้เป็นสิ่งที่เขาต้องการพอเขาทำไปเขาเห็นต้นไม้เจริญเขาก็มีความสุข เขาก็ดำเนินชีวิตถูกต้องตามความเป็นจริงของธรรมชาตินี่คือการทำเหตุที่ตรงกับความประสงค์ผลใช่ไหม เพราะนั้น คนเราเนี่ย อันนี้ปัจจุบันนี้มีปัญหามากคือหลงสมมติแปลกแยกจากธรรมชาติ มีชีวิตที่นึกไม่ถึงตัวความจริงที่แท้ที่อยู่เบื้องหลังเลย ถ้าครูสอนนักเรียนได้ใจรักนักเรียนอยากให้นักเรียนเป็นคนดีมีความสุขมีชีวิตที่ดีงาม การสอนนั้นจะได้ผลดีมากและครูก็จะมีความสุขในการสอน แต่ถ้าครูหวังแต่เงินเดือนอย่างเดียว ครูก็แปลกแยกจากความจริงของกฎธรรมชาติมาอยู่กับสมมติหลงสมมติเมื่อนั้นการทำงาน สังคมเลยแต่อะไรแปรปรวนวิปริตหมดนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย จึงท่านบอกว่าให้รู้ทันสมมติรู้ทันสมมติก็เรารู้ความประสงค์ว่าอ๋อไอ้กฎสมมติที่เราวางกันขึ้นมาเนี่ย ที่จริงมันมีความจริงในธรรมชาติเป็นฐานอยู่อันนั้นสิเป็นสิ่งที่เราต้องการอันนี้วางขึ้นมาเพื่อให้สังคมมนุษย์ดำรงอยู่ได้เป็นกฎเกณฑ์ในสังคมรู้เท่าทัน พอรู้เท่าทันโยงความจริงในระดับสมมติก็โยงความจริงของธรรมชาติเข้าถึงกันได้ก็เป็นว่าเรียบร้อยชีวิตก็อยู่ดีสังคมก็เรียบร้อยด้วยใช่ไหม ได้ทั้งชีวิตได้ทั้งสังคมดีหมด ในในนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะ นี่ก็ เป็นอันว่าอันนี้อาตมาเพียงยกตัวอย่างก็ขอยกตัวอย่างอันหนึ่งคือเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์นี่ มนุษย์นี่นะถ้าเราบำรุงปรนเปรอเนี่ย ให้ความบำรุงปรนเปรอเท่าไหร่ มันจะกลายเป็นสภาพปกติของชีวิตเขา แล้ว มันจะกลายเป็นสิ่งชินชา แล้วเขาจะไม่รู้สึกถึงความสุขชัดเจน คือ ในความสัมพันธ์กับวัตถุเนี่ยมันมีความจำเป็นอยู่ระดับหนึ่งใช่ไหมทางพระท่านเรียกว่าปัจจัยสี่ แล้วแต่ละคนเนี่ยปัจจัยสี่ความจำเป็นไม่เท่ากันแล้วแต่พัฒนาการของจิตใจด้วย แต่เอาเป็นว่ามันมีความจำเป็นระดับหนึ่งที่พ้นระดับนั้นแล้วเนี่ยนะ ต้องระวังมันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าสัมผัส สัมผัสคือยังไงคือมีความพรั่งพร้อมมีเท่าไหร่เนี่ยชีวิตมันจะชินมันถือเป็นระดับปกติหมด นี้ถ้าเราไม่พัฒนาคนนี่มันจะเกิดผลอะไรขึ้นมาจากสภาพธรรมชาติอันนี้ คือ มนุษย์ในยุคที่มีสิ่งบำรุงบำเรอปรนเปรอพรั่งพร้อมเนี่ย ไอ้สิ่งปรนเปรอพรั่งพร้อมนั้นเป็นปกติของเขาในขณะนั้น แล้วเขาจะไม่รู้สึกเป็นสุขอะไรพิเศษ นะ เพราะนั้นมันจะมีอันหนึ่งขึ้นมาคือเรื่องของ หลักการพัฒนาคนนะ หลักการพัฒนามนุษย์ซึ่งหมายถึงพัฒนาความสุขด้วย จะมีสรุปเป็นหลักได้ว่า คนที่ ได้พัฒนาให้มีจิตใจเนี่ยนะ เห็นแก่ความสะดวกสบายเห็นแก่ความง่ายเนี่ยนะแล้วมีสิ่งปรนเปรอมากเนี่ยต่อไปจะมี สภาพชีวิตปรากฏออกมาเป็นคนที่สุขได้ยากและทุกข์ได้ง่าย อ่านะคนที่พรั่งพร้อมได้รับการบำรุงบำเรอตามใจมากเนี่ย โดยธรรมชาติจะกลายเป็นคนที่สุขได้ยากและทุกข์ได้ง่าย ส่วนคนที่ผ่านชีวิตที่มีความทุกข์ยากลำบากมากเนี่ยนะ จะมีลักษณะตรงข้ามคือเป็นคนที่สุขได้ง่ายและทุกข์ได้ยาก ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ก็นี่แหละเรื่องสัมผัสที่ว่าชีวิตคนประสบสภาพแวดล้อมอย่างไรก็เป็นปกติของเขาอย่างนั้นใช่ไหม อันนี้ก็ขึ้นต่อการพัฒนาทางจิตใจที่จะมารับแหละ อันนี้เด็กที่ได้รับการบำรุงบำเรอปรนเปรอมากมีอะไรก็พรั่งพร้อมพ่อแม่ตามใจทุกอย่าง จะเป็นเด็กที่ทุกข์ได้ง่าย ทุกข์ได้ง่ายยังไงล่ะ ขาดนิดขาดหน่อยสิ่งที่มีพรั่งพร้อมขาดนิดขาดหน่อยทุกทันที อยากได้อะไรไม่ได้ตามใจนิดเดียวทุกทันที เพราะนั้นแกก็อยากจะได้ฝึกไว้แต่ความเคยชินอยากได้อยากได้โน่นได้นี่ไม่ได้ตามใจไม่ได้ไม่ทันทุกทุกไปหมด แล้ว ไม่เคยทนต่อความลำบากใช่ไหมเจออะไรจะต้องทำนิดทุกหันไปทางไหนจะต้องทำทุก ทุกหมดเลยทุกทางนั้นเลย ทีนี้เอาละหนึ่งละทุกได้ง่ายสองสุขได้ยากสุขได้ยากคือยังไงล่ะมันพรั่งพร้อมไปหมดแล้วตามใจอยู่เสมอ ทีนี้ไอ้ส่วนที่มีพรั่งพร้อมมันกลายเป็นสภาพปกติใช่ไหมชินชา จะให้สุขมันต้องเติมทีนี้เติมยังไงมันพรั่งพร้อมจะเริ่มเติมยากแล้วนั้นมันเลยสุขได้ยาก นี่นะ ทีนี้เราไปดูคนอีกประเภทหนึ่งคือคนที่ ทนสู้ชินกับความยากลำบากเอาแล้วนะพวกนี้พอทนสู้ชินกับความยากลำบาก พวกนี้ความยากลำบากเข้ามาความยากลำบาก ลดลงไปนิดหนึ่ง ผ่านพ้นความยากลำบากไปนิดหนึ่งมีสิ่งมาช่วยให้มีความสุขนิดหนึ่งสุขทันทีเลย สุขง่ายมากพวกนี้นะ ทุกข์ได้ยาก สิ่งที่ลำบากยากเย็นอยู่ชินชาแล้วจะเพิ่มเข้ามานั่นเรื่องเล็กใช่ไหมไอ้ที่ตัวสู้อยู่นี่มัน เยอะแยะกว่าตั้งเยอะแล้วจะไปกลัวอะไรแค่นั้น ทีนี้หันไปเจออะไรที่ต้องทำมันก็สู้อยู่แล้วมันก็ทำมันก็ไม่ไม่ถือเป็นเรื่องสำคัญอะไรที่จะมาเป็นทุกข์ใช่ไหมเป็นเรื่องธรรมดา เพราะนั้นโดยสภาพธรรมชาติเนี่ย เด็กที่ได้รับการบำรุงบำเรอพรั่งพร้อมและตามใจมากระวังให้ดี จะเป็นคนอ่อนแอใจเสาะเปราะบางนะทุกข์ได้ง่ายและสุขได้ยาก ส่วนคนที่ ผ่านชีวิตที่ทุกข์ยากลำบากนั้นเขาสุขง่ายและทุกข์ได้ยาก อันนี้เราจะเห็นได้ทั้งชีวิตคนและสังคมอาตมายกตัวอย่างบ่อยๆสังคมที่คนมีความทุกข์ยากลำบากเนี่ย คนเขาไม่ฆ่าตัวตาย แต่สังคมที่มีความพรั่งพร้อมสะดวกสบายจะมีคนฆ่าตัวตายมาก ยกตัวอย่างบ่อยก็คืออเมริกากับเม็กซิโก อเมริกานี่เป็นสังคมที่มั่งคั่งพรั่งพร้อมใช่ไหมเลยบอล ทีนี้เขาบอกเป็นสังคมบริโภคมีอะไรทุกอย่างกดปุ่มเอาใช้แต่กล้ามนิ้วไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อนะ นะฮะกล้ามเนื้อไม่ต้องใช้ถึงกับกล้ามนิ้วกดปั๊บกดปั๊บบางทีไม่ต้องกดเดินเดินไปถึงประตูประตูมันก็เปิดเลยใช่ไหม นี่ก็สุขสบายเดี๋ยวนี้ไปจะไปใช้น้ำก็เอามือไปรองปั๊บน้ำก็ก็ไหลพอชักมือออกน้ำก็หยุดใช่ไม่ต้องใช้กล้ามนิ้วด้วยนะ นี่สังคมอเมริกาที่พรั่งพร้อมเนี่ยเป็นยังไงเวลานี้สถิติฆ่าตัวตายแสดงออกมาแสนละ สิบสองจุดห้า คน นี้ไปสังคมเม็กซิโกเม็กซิโกนั้นยากจนมากอยู่ติดกันเลยนะกับประเทศอเมริกาใช่ไหมชายแดนติดกัน เม็กซิโกนั้นคนยากจนพยายามหลบหนีเข้าไปหางานทำในอเมริกา ประเทศที่ยากจนสถิติคนฆ่าตัวตายแสนละ หนึ่งจุดเจ็ด นะ น้อยกว่าอเมริกา เจ็ดจุดสี่ เท่านะอเมริกาฆ่าตัวตายมากกว่าเม็กซิโก เจ็ดจุดสี่ เท่า นี่คือประเทศที่มั่งคั่งพรั่งพร้อม บอกแล้วว่าคนมันใจเสาะเปราะบางนะ อเมริกาสมัยก่อนเป็นประเทศอุตสาหกรรมสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยความลำเค็ญด้วยความอดขยันอดทนยุคนั้นไม่ฆ่าตัวตาย แต่ว่ามามีปัญหาตอนที่เริ่มเป็นระบบอุตสาหกรรมแล้วชีวิตคน วุ่นวายกับการงานคนหนุ่มคนสาวคนอยู่ในวัยทำงานยุ่งกับการงานจนกระทั่งว่าตัวใครตัวมันไม่มีเวลาเอาใจใส่คนแก่ คนแก่ในสังคมอเมริกันก็ถูกทอดทิ้ง ในระยะนั้นคนแก่ฆ่าตัวตายมากนะนี่สังคมอเมริกาค่อยๆมาเป็นขั้นๆนะแต่ก่อนก็เป็นสังคมทั่วไปเหมือนกับคนที่ยากจนลำบากก็ไม่ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายน้อย ต่อมา คนแก่ถูกทอดทิ้งก็คนแก่ฆ่าตัวตายมากพอมาถึงปัจจุบันนี้เป็นสังคมที่มั่งคั่งพรั่งพร้อมปรากฏว่าคนหนุ่มสาวฆ่าตัวตายมากคนวัยรุ่นฆ่าตัวตายมากพอญี่ปุ่นพัฒนามาอย่างอเมริกาก็ญี่ปุ่นก็สถิติฆ่าตัวตายก็สูงขึ้น เวลานี้เมืองไทยก็เริ่มฆ่าตัวตายมากขึ้น อันนี้เราไปนึกดูว่า คนที่ทุกข์ยากลำบากเนี่ยไม่ฆ่าตัวตาย ก็ยกตัวอย่างบ่อยๆอันก็คือว่าอย่างคนจีนสมัยก่อนเข้ามาจากเมืองจีนเนี่ย ปู่ย่าตายายเนี่ยนะ เป็น คนที่อะไรมาเสี่ยงโชคอ่ะ อดมื้อกินมื้อเสื่อผืนหมอนใบ สร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยเขาเหน็ดเหนื่อยยากลำบากจะแย่อยู่นะเขาฆ่าตัวตายที่ไหนใช่ไหม แล้วเขาสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นเจ้าสัวเป็นเศรษฐีได้พอรุ่นลูกเศรษฐีลูกเจ้าสัวเริ่มฆ่าตัวตายใช่ไหมชีวิตสะดวกสบายใจเสาะเปราะบางเพราะฉะนั้น ต้องระวังมากพัฒนาคนเนี่ยถ้าไม่ระวังให้ดีแล้วมันเป็นสัมผัสอย่างที่ว่าสภาพที่เป็นอยู่พรั่งพร้อมแค่ไหนก็เป็นปกติของคนในเวลานั้น ทีนี้ถ้าเราฝึกคนให้ดีนะ เรารู้หลักการนี้เราก็พัฒนาคนให้เข้มแข็ง ขอใช้คำว่าให้เป็นคนสู้สิ่งยาก พอพัฒนาให้เป็นคนสู้สิ่งยากขึ้นมาปั๊บนี่ มันจะเป็นคนที่มาเสวยความสุขจากการพัฒนาวัตถุได้เต็มที่เลย เพราะว่าวัตถุพรั่งพร้อมพัฒนาไปเถิดคุณแต่ใจคุณไม่พัฒนาใจคุณจะ ลบศูนย์ตามไอ้ลบหนึ่งตามการพัฒนาวัตถุ พัฒนาวัตถุคือไปพรั่งพร้อมบวกหนึ่ง จิตคนนี่ลบหนึ่งเราไปศูนย์เท่าเดิมเป็นปกติเป็นธรรมดา นี่เพราะฉะนั้นเรารู้หลักนี้เราต้องพัฒนาคนให้บวกหนึ่งด้วย นะพัฒนาวัตถุไปให้พรั่งพร้อมบวกหนึ่งเราก็พัฒนาจิตใจคนให้บวกหนึ่งคือสู้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พอคนสู้สิ่งยากเข้มแข็งขึ้น เขาเสวยความสุขจากวัตถุที่เราสร้างขึ้นในได้เต็มที่เลย นะจึงจะมีความสุขอย่างแท้จริงจากสิ่งที่ได้สร้างสรรค์ความเจริญจากวัตถุขึ้นมา นี่เราก็มีหลักในการพัฒนาคนให้สู้สิ่งยาก คนสู้สิ่งยากก็สร้างจิตสำนึก ในการฝึกตัวขึ้นมานะพอสร้างจิตสำนึกในการฝึกตัวก็ถือว่ามนุษย์นี้เป็นสัตว์ที่ต้องฝึก นะมันเป็นธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ต้องฝึก ก็ขอพูดสั้นๆที่จริงเรื่องนี้พูดบ่อยคือหลักพุทธศาสนาบอกว่ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ต้องฝึก นะการดำรงอยู่ชีวิตที่ดีงามของมนุษย์นั้นมาจากการฝึกเท่านั้นไม่เหมือนสัตว์ทั้งหลายอื่น สัตว์ทั้งหลายอื่นนั้นเป็นสัตว์ที่ไม่ขึ้นต่อการฝึกแต่ขึ้นต่อสัญชาตญาณ ชีวิตอยู่ด้วยสัญชาตญาณเกิดมาปั๊บออกจากท้องแม่ท้องแม่ก็เดินได้หากินได้ว่ายน้ำได้ช่วยตัวเองได้ นะ แต่มนุษย์นั้นเกิดมาเป็นยังไง เกิดมาช่วยตัวเองไม่ได้เลยใช่ไหม อย่าว่าแต่วันเดือนหนึ่งเลยปีหนึ่งยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยทิ้งก็ตาย เพราะนั้นกว่าจะช่วยตัวเองได้อาตมาเคยถามที่ประชุมขอถามว่าคนเราเนี่ยกว่าจะช่วยตัวเองได้นี่กี่ปีเกิดมากี่ปี มีอาจารย์ท่านหนึ่งตอบว่าสามสิบปี ถึงไหมเลยพรในที่ประชุมนี้จะเอาสักเท่าไหร่ กี่ปีจะช่วยตัวเองได้อยู่รอด